สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ใบบุญมาทำอะไรครับ วันนี้น้องใบบุญมาท่าน้ำ
ท่าน้
อ่า แม่น้ำมูลใช่ไหมครับ จะมาทำอะไรนะ จะมาส่องปิงเหรอ อืม ไปกันเลย ไปกันเลย เห็นเรือไหมเนี่ย มัน มันไปได้ไหมเนี่ยลูก
ำไม่จะพายอ่ะ
ไม่พาย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็พาใบบุญ ใบบุญมันมีน้ำหรือเปล่าน่ะ
มีแต่ขี้โคลน
อายืนสวัสดีครับ ผู้ใหญ่ใจดีก่อน อย่าพึ่งก่อน ใบบุญจะมาทำอะไรที่นี่ครับ ส่องปิง มันมีปิงให้ส่องด้วยเหรอ แถวนั้นมันมีแต่ขี้โคลนมาทางนี้ไหม มาทางนี้ไหม
เกือบลื่นเลย
นั่นน่ะสิ
ทางไหนอะไม่ต้องพาไปแล้ว ไม่ต้องพาไป
นี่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 ตรงนี้นี่ มาค่ะ พามาดูบรรยากาศในช่วงเย็นนะคะ แถวเขาเรียกว่า อ่า ค่อนข้างที่จะบรรยากาศดี
อืมอืมอืม
มันจะลื่น ครับ ได้แต่ระวังให้มันดีๆ
พี่โยนเข้ารองเท้า
อืม โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไปบุญพาแม่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย มันมีแต่ตมอ่ะ
พี่ตมก็จะไปส่งปี
อืม มันจะไปส่องปิง <chuckles> มันมีแต่ตม เออ เออ นั่นแหละ เดินเข้าไปตรงนั้นแหละลูกไป เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดด้วยนะคะ ช่องแดงกดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ฮะ ขากล้องไม่ได้แค่นั้นเหรอ?
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ทุกๆท่าน ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ น้องใบบุญทำอะไร น้องใบบุญชอบมาเล่น เอา เอากล้องมาส่องปิงว่าอย่างนั้นนะคะ น้ำเพิ่งลงใหม่ๆนะคะเนี่ย น้ำลงสิ มันมีที่ไหนที่อันนี้ไหม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดนะคะ น้อง น้องจะไปไหนอะ โอ้โห แม่ต้องมาลุย โอ้ยตาย ไม่ใช่กล้องมาลงน้ำได้จริงๆเหรอนั่นน่ะ
เขาบอกกันนะ
เหรอ กำลังเอากล้องมาเล่นน้ำนะคะ ใบบุญ ใบบุญจะไปจมอะไรขนาดนั้น ทาง YouTube นะคะ กดไลค์กดซับให้แม่นิดหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ข้อจอข้อใจให้แม่นิดหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีเด็กอยากจะมาเล่นน้ำ อยากจะเอากล้องมาส่องใต้น้ำนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มันหยุดวิดีโอไหม
น้องขึ้นมาก่อนไหม มันจมน้ำนานๆ เผื่อมันมีปิงอะ
มันมีที่โคลนนะ
ก็ใช่ไงน้ำมันกำลังลงไง เดี๋ยวนะคะ YouTube น่าจะปรับนอนได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อน โอ้ ไม่ ไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะคะ ลืม แม่นิดลืมเอาวางแนวนอนเมื่อสักครู่ เดี๋ยวนะคะ โอ้ ไม่ได้ ลืมไป กราบสวัสดีทุกแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
วังกลางหู
ฮะ
วังกลาง
วันวังกลางหุง
บ้านวังกัง
โอ้
วังกัง
ก็กดที่เดิม
แถวนี้เขาเรียกว่าบ้านวังกลางหุงนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน บรรยากาศโอ้โห
เดี๋ยวนะ
คือดีมาก
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
นะคะ บรรยากาศดีมากเลยช่วงเย็นๆนะคะร่มรื่น สุขสันต์วันแม่ค่ะน้องนิดเช่นเดียวกันค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บและไม่จนนะคะ เป็นแม่ที่ดีของลูกนะคะ แล้วก็ อ่า คิดสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ
เอ้า ทำไมเป็นแบบ
สวัสดีครับน้องใบบุญสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอโปสิบสอง
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
เรายังไม่รู้จักเลยโกโปรฮะ
ทำอะไรอ่ะ
เอามาล้าง
ไม่นี่ไงก็ถีไอถูหญ้านี่ไง อืม
เข้ารองเท้าหนูด้วย
วันหลังไม่ใช่เดินเดินก็ระมัดระวัง
ใช่
มันเข้ารองเท้าหนูด้วย
เดี๋ยวก็แห้ง
มีที่ชู่นะ
ถูกไปก่อน
เหมือนฝนจะตกใช่ค่ะ เหมือนฝนจะตกเลย
อะไรไงมันจะได้แบบเดินสะดวก
ครึ้มครึ้ม
เอาแน่นอน
อืม
เอามาล้าง
ทำไมมันไปปิดเครื่องเลย
บ่ปิดจังได้ไปจุ่มน้ำบ่แม่นมันนอกแล้วบ่ปานนี้
เอ้าเราไม่ได้ใส่กันน้ำเหรอ
โอ้ยใบบุญ
มีกันน้ำเด็มันต้องมีกันน้ำเด็
ไม่ได้ใส่กันน้ำแล้วใบบุญเอาลงน้ำอย่างนั้นมันก็มันก็เดดสิ
อย่าเพิ่งเฮ็ดเพิ่งเพิ่งเพิ่งเฮ็ดจบก่อนเดี๋ยวมันช็อตเนาะมันต้องมี
แต่
ก็ตอนนั้นแม่บอกว่าที่กันน้ำมันทำให้กันน้ำได้ลึกไม่ใช่
ด้วยตัวมันน่าจะกันน้ำ
ไม่มันมีตัวกันน้ำอยู่บ้าน
เหรอมันมีตัวกันน้ำ
บอผีมันตัวอยู่บ้านมันจะมีเป็นออก
มาเดิน
ไม่ได้เอามาไง เรียบร้อยแล้วมั้งน่ะนะ
เดินมา
มันพอ
อ่ายกขา
รู้คิดว่าเขาบ่ได้ใส่อันนี้มัน
อันนั้นเขาบอกว่าลึกลึกสิบเมตรต้องใส่กันน้ำมั้ง อันนั้นอะ
หรอมันบ่น่าจะนอกมั้งสันสันมันแบกกันหนัก
อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่บ้านวังอะไรก็ฮะ
วังกลางหุง
วังกลาง
วังกลางหุงหมู่บ้านนี่ชื่อเรียกนี่ยากเนาะ
ใกล้ๆกับอุบล
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอำเภอวารินชำราบแล้วเนาะหรือว่าอำเภอสว่าง
มาดิ
อำเภอวารินใช่ไหม
บดินทร์ชำราบ
เป็นอำเภอวารินนะคะ ทุกท่าน บรรยากาศดีนะคะแล้วก็เป็นธรรมชาติอุ้ยพี่อยากได้ละครที่มันมีมันมีเรือแบบนี้ว่ะ
ล่องเรืออยู่กลางทะเล
ดูเยอะที่แบบนี้น่ะผ้าสวยกว่านี้ก็มี
จริงเหรอ
ไม่แล้วแล้วก็ เนี่ยมาถ่ายนี่ก็ได้
อืมถ่ายนี่ก็สบายเลย
เออ มาถ่ายแถวแถวนี้สักฉากฉากหนึ่งอะไรเงี้ยแบบ พระเอกนางเอกลงเรืออะไรประมาณนี้
มีมีตรงไหนที่มันไม่มีที่โคลนเนี่ยตรงนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีที่โคลนเลยอ่ะ
มีหมดเลยที่โคนต้องข้างบนเท่านั้น
ข้างบนเนี่ยครับ
ทักทายผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหลายรอบนะ
เอาก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่งเข้ามาก็มี
เพิ่งเข้ามาทำไมเยอะจัง
บ้านวังกลางหุบตำบลบุ่งไหม
เอา
อำเภอวาริน
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน
เป็นลานกางเต็นท์
เดี๋ยวไม่ได้กลับกล้องหน้าก่อนมาพูดคุยกันดีกว่านะคะ ให้ดูแต่กล้องหลังนะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะคะ ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดด้วยนะคะ วันนี้แต่งหน้ามาอย่างดีนะคะ เพราะว่ามาเป็นผู้กำกับหนึ่งวันนะคะ ทุกท่าน ไม่ใช่ผู้กำกับเนาะพิธีกร หนึ่งวัน สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมันจะลื่น
มันไม่ได้เหมือนเป็นขี้โคลนที่มันอยู่ในหญ้า
หืม
อันนี้
ก็เนี่ยยิ่งลื่นเลยเห็นไหมอ่ะไอถนนหนทางมันเป็นขี้โคลนนั่นน่ะลูก
จะเอาเรือนี้ไปร่อนร่อน
ร่อนไม่ได้หรอกอันนั้นน่ะเดี๋ยวก็จมน้ำ
มันไม่จมเหมือนกันว่า
สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดินนี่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 เดินมาตรงนี้ก็ได้ลูกเนี่ย อย่าไปเดินตรงนี้เห็นไหมเนี่ยดินมันดินพวกนี้มันจะลื่นมันทำให้หนูลื่นนะน่ะนั่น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 เห็นไหมเอาอ่ะเอา
ก็แม่บอกว่าให้เดินตรงนี้ไง
ก็แม่บอกว่าให้ข้ามมันไม่เป็นไร อืมให้มันอยู่ในตมมั่งโอเคเลยลูกไม่เป็นไรค่ะ เกิดมายังไม่เคยโดนตบเอ้าไม่ช่วยนะ อ่ะให้ช่วยเหลือตัวเองก่อน มานี่เดี๋ยวหัวฟาดพื้น คือแม่บอกแล้วว่าตรงเนี้ยมันลื่นคุยกับหนูแล้วเนี่ย
มันไม่ได้
บอกว่าให้ไปทางหญ้า อ่าไปนู่นเดินไปทางนู้น
โอ้โหมันมีขี้โคลนนะ
มีไม่เป็นไร อ่า นี่แหละเขาเรียกว่าได้อรรถรสของความเป็นธรรมชาติ เดินไปทางนู้นนู่นนู่นนู่นเห็นไหมที่มันมีหญ้า
ตรงนี้มันก็มีหญ้า
เดินไปทางหญ้าสิลูก
โอ้ กระดาษจ้ะ
อืม
ไหนอะแม่ไม่เห็นมันไม่มีแอ่งน้ำ
<laughs> โลกคุกคัน
ในแอ่งน้ำ
นี่นี่นี่แอ่งน้ำอยู่ทางนี้นี่ จะ
ตรงนั้น
จะเดินไปทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ย เอ้า เดินไปเนี่ยเห็นไหม
ไก่ไก่
เนี่ยไงแม่ก็จะตามไปเนี่ย เดินไปตรงนั้นน่ะ คือมันล้มเห็นไหมล่ะ
ก็บ่อน้ำมันใหญ่กว่า
บ่อนะมันใหญ่กว่าแต่หนูต้องดูว่าความอันตรายอ่ะ มันแค่ไหนล่ะ
ไม่รู้
เอาเดินไปครับ คือถ้าจะเล่นแล้วเดินไป
ก็ก็ก็ไม่ใช่อ่าง
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดด้วยนะคะ
รองเท้าไม่มีรองเท้าที่แบบ
มันไม่มี มันไม่เกี่ยว สวัสดีครับ น้องใบบุญน่ารักครับ สวัสดีค่ะ หกล้มไปแล้วหนึ่งรอบ
อาบน้ำเลย
เออ นั่นแหละ เล่นได้เลย
อ่ะ
ใช่
มีจริงไหมอ่ะ
ปิงไม่มี มันเป็นน้ำแม่แม่น้ำใหญ่ไง มันเป็นน้ำมูล
ไม่มีปิงเหรอ
ไม่มีปิง
ทำไมไม่ถึง
ก็ ก็ ก็เดาเอา
โอ้ เดาเอาเลย ก็เดาไม่ได้นะดิ โอ้ย มีอะไรมาล้างไหมนี่
ก็ล้าง เอาไปล้างได้เลย เห็นไหมล้างได้เลย เออ
ไม่มีปิง
ไม่มีปิง
น้ำที่มันไม่ใสมันก็มันมีปิงไม่ใช่
ฮะ
น้ำที่มันไม่ใสปกติมันไม่มีปิง เชื่อใจได้ไหม
เชื่อใจได้ คุณแม่ไม่ต้องดุ น้องใบบุญค่ะ ปล่อยให้เดินเลยค่ะ จะ จะดูน้องใบบุญ กลิ้งค่ะ <laughs> อืม
ไหนคิด
ก็ได้แค่นั้นแหละลูก ออกมาให้สัมผัสธรรมชาติบ้างค่ะทุกคน เพราะว่าไม่ได้สัมผัสแบบนี้เลยจริงเด็กอะ่ะ คือถ้าเขาได้รับรู้
ลงลงมาทางนี้จะถ่ายตรงนี้
ลำบาก
จะถ่ายตรงนี้
จะถ่ายตรงนี้คุณอ่ะคุณอ่ะลงมาทางนี้
เลือกทางเหรอ ทางมีตั้งเยอะแยะจะมาถ่ายตรงนี้
โอ้ย เจ็บมันจมเนาะ อืม ได้ไหม หลบให้แล้วนี่ ดีมากเลย สวยงามธรรมชาติสดใส
ไม่ยอม
คือให้เขาได้รู้ค่ะว่า เอ่อ เขาจะต้องได้สัมผัสโคลนเอย อะไรเอย เพราะตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ วิวสวยจริงๆค่ะ ใช่เลยวิวสวยมาก น้ำเพิ่งลงแล้วก็ ตะขุตะขะหน่อย นะคะ
คุณนี่ออกไม่หยุดเลยนะเนี่ย
หือ
คุณทำไมมันออกไม่หยุดเลย
สวัสดีค่ะน้องใบบุญ สวัสดีค่ะ ลื่นล้มไปแล้วหนึ่งค่ะทุกคน
มันมันมี
หลักฐานเลย
เออ <laughs> หลักฐาน ลื่นล้มเกียกเกียกขี้โคลนไปแล้วหนึ่ง
ไม่ลงไปแล้ว แล้วถ้าเนี่ยขนาดล่าเลยที่โคนยังไม่หาย ที่โคนนี่เยอะขนาด
เอาลองช่วยเหลือตัวเองดิ เอา เอาน้ำ เอาน้ำล้างขากางเกงสิลูก เอ๊ะ แต่ไม่ต้อง เดี๋ยวแม่เอากระดาษทิชชู่ใส่ให้ เดี๋ยวมันจะเปียกไป
ที่โคนเยอะมาก
เยอะสิ เพราะหนูไปหกล้มจะเกือกกับขี้โคลนนะ มันจะไม่เลอะเยอะได้ยังไงล่ะ
แต่ถ้าช่วงไหนมันไม่ smooth ต้องตัดใหม่
ตกอะไรไม่ถึงว่า
เที่ยวไหนครับ มา อ่า แม่น้ำมูลค่ะ แถวบ้านบุง บุงวังมั้ง ถ้าจำไม่ผิดพอดี น้องผู้กำกับ พามานะคะ ก้อนเมฆ เกือบหลุดน้ำเลยจริง คือเหมือนฝนจะตกค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ช่องแดงอย่าลืมเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดด้วยนะคะ ช่อง YouTube ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นะครับ สามสองหนึ่ง action ครับ
แม่ไม่ลงมา
แม่ไม่ลงไป แม่ไม่ชอบน้ำที่มันเหม็นๆน่ะ
ดีจะตายอะ
ครับ take สองนะครับ
เย็นด้วยละ
สวัสดีค่ะแม่นิดน้องใบบุญ สวัสดีค่ะ เป็น เอฟ ซี คนใหม่ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาเป็น เอฟ ซี จะคนใหม่คนเก่าก็รักเหมือนเดิม อยู่ไหนครับน้ำเยอะมาก อยู่ อ่า อำเภอวารินค่ะพี่จังหวัดอุบลราชธานี พอดีวันนี้มาพาน้องมา ดูวิวน้ำ นะคะ แล้วก็ มาทำคลิปทำอะไร มาถ่ายรายการ
แม่
นู่นนั่นนี่
แม่ทำไมแม่ไม่ลงอะ มันก็ดีอะ เดี๋ยวอะ ไม่ใช่ดินธรรมดานะแม่เป็นดินเหนียว
ไม่ใช่ดินธรรมดาเหรอคะ
เป็นดินเหนียวนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่น้องใบบุญพี่อยากจะ บอกอะไรวะสบู่ใช้ดีมากอ๋อขอบคุณค่ะหน้าเนียนใสมาก ขอบคุณนะคะเคล็ดลับฟอกทิ้งไว้ห้านาทีโอ้ดีจังขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จากภูศรีนวลเหรอคะสวัสดีค่ะอุ๊ยมีแต่ทหารแน่เลยใช่ไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โปรไฟล์มีแต่ทหารเนาะใช่ไหมไม่แน่ใจถ้าถ้าไม่ใช่ขออภัยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ หากถ้าท่านเป็นทหารจริงๆก็ ขอเป็นกำลังใจให้ในการทำหน้าที่การงานเนาะทหารเป็นผู้เสียสละโดยแท้จริงเลยนะคะ พร้อมที่จะลุยไปในทุกสถานที่ก็คือทหารเรานี่แหละ นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณแทนประชาชนทุกๆท่านเลยนะคะ เห็นครอบครัว มีบุญเกิดความ ยินดีขอให้เจริญก้าวหน้าทางโลกและทางธรรมยิ่งๆขึ้นไป
กระดาษนี้จะเอากลับไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะไม่เอากลับก็ได้ค่ะลูกขอให้ใบบุญ คลุกดินคลุกโคลนดีแล้วค่ะวัยของน้องต้องเล่นตาม แบบธรรมชาติรักน้องนะคะขอบคุณค่ะ จริงๆอ่ะคือเราอยู่ในเมืองเนาะไม่ค่อยได้มีเล่นอะไรพวกนี้แล้วน้องเขาก็จะไม่ได้สัมผัสอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็ให้โอกาสให้มา เห็นน้ำเห็นโคลนเห็นอะไรเป็นยังไง นะคะโดยธรรมชาติแล้วคือ เด็กในเมืองอ่ะค่อนข้างที่จะไม่ได้เจอสิ่งเหล่านี้เลย นะคะแต่พอพอมาอย่างเงี้ยก็คือเขาก็แปลกแปลกใจแปลกหูแปลกตาดี
แม่แม่ไม่ลงไปเก็บหอยเลย
โอ้ยแม่ไม่ลง
เราจะ ข้อความนี้ก็หมายถึงว่า บิดามารดาผู้มีความ
เห็นไหมคะ สวัสดีทุกๆท่านยินดีต้อนรับนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดด้วยนะคะ นี่ ก็จะ เมื่อสักครู่นี้โอ้โหเขา เขาพายเรือไปตรงโน้นแล้วนะคะ น้องใบบุญทำอะไรน้องใบบุญมาเล่นโคลนไหนนะให้ผู้ใหญ่ใจดีดูสิเมื่อกี้กลิ้งเลยเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้กลิ้งเลยนะคะหกล้มเลย
โดนเยอะด้วยนะเนี่ย
<laughs> ตัวเราต้องพยายามอย่าคิดมากธรรมชาติ
น้ำมือยิ่งเล็กกว่าเดิม
อะไรนะ
น้ำมือมันยิ่งเล็ก
มันก็เละไง ก็อย่าไปอันนี้มัน เดี๋ยวค่อยให้มันแห้ง เขาเอากระดาษเช็ดชู่เอาออกลูก น้องทำอะไรอยู่หาปู <laughs> เล่นน้ำ พามาแม่น้ำให้เขาได้สัมผัสธรรมชาติค่ะคุณครู เพิ่ง เพิ่งได้เห็นนี่แหละว่า เออ น้ำมันมีขี้โคลน ขี้ตม ขี้ดินอะไรยังไง ปกติคือเด็กในเมืองเนาะ ก็ ก็จะไม่ได้ค่อยได้สัมผัสกับสิ่งพวกเนี้ย
ด้านนี้ด้านนี้
ส่งหัวใจรัวๆ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ให้เล่นไป
แม่ไม่ลงมา
วันนี้วันพระซึ่งก็เป็น
แม่ แม่ทำไมแม่ไม่ลงมา
อะไรคะ แม่ไม่รู้ แม่ไม่ชอบน้ำ คือบางที บางทีแม่แพ้มันคันไม่หยุดไง
ซึ่งได้ระบุเกี่ยวกับว่ามารดาบิดาผู้เป็นเบื้องหน้า
แล้วทำไมตอนนี้แม่ถึงไปเล่นน้ำกับหนูได้
ก็หมายความว่า
อันนั้นมันก็เป็นสระน้ำไง
เราตั้งใจไว้ว่าท่านเลี้ยงเรามา ในประการหนึ่งเราจะ
เห็นไหมฮะ
ในความหมายตรงตรงนี้ก็หมายความว่า
เนี่ยแค่ทำแค่นี้ใช่ไหม
บิดามารดาผู้เลี้ยงเรามาตั้งแต่
แล้วหนูจะทำอะไร
ในวันหนึ่งท่านเจ็บไข้ได้ป่วยท่านแก่ชรา เราผู้เป็นบุตรเนี่ยเราก็ควรที่จะบำรุงดูแล แล้วก็ให้การปฏิบัติแก่ท่านในวันที่ท่านแก่ชราในวันที่
ฟองอากาศตรงนี้ด้วย
อะไรคะ
ทำไมเหมือนมีฟองอากาศ
ส่วนกิจอีกอันหนึ่งก็คือเราจะทำกิจ
มันมีฟองอากาศ มันไม่ใช่ฟองอากาศ เวลาหนูไปเหยียบตรงนั้นมันเป็นโคลนไง มันก็เลยเป็นฟองขึ้นมา
ด้วยความยินดี ด้วยการที่เราเป็นคน
แม่มาดู
เราแสดงความกตัญญูต่อท่าน
น่ารักมากน้องใบบุญขอบคุณค่ะ
เนี่ย
ก็นั่นแหละมันเป็นน้ำ มันเป็นดินที่เราเหยียบลงไปไง มันก็เลยเป็นฟองอากาศ
แล้วทำไมตั้งนานทำไมตั้งนานมันไม่เสียงมันเพิ่งมาเสียงตรงนี้ ตอนเนี้ย ดีมากกว่าแล้วเนี่ย
ครับอีกประการหนึ่งเราจะทำบุญ
ภาพธรรมชาติสวยมาก ใช่ค่ะ
ของท่านก็ในความหมายว่า คือเราจะไม่ทำสกุลของบิดามารดาให้เสียชื่อเสียงเราจะปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของครอบครัวให้เป็นคนดีของสังคม ส่วนอีกประการหนึ่งเราจะปฏิบัติตนให้เป็นผู้สมควรได้รับทรัพย์มรดก
มันไม่มี เอาที่ช่วยเปียกมาเช็ด
ดะยังค่ะยังค่ะ
คือบิดามารดาเรามีบ้านมีรถมีทรัพย์เป็นมรดกเราก็ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ทำไม
ทรัพย์สินตรงนั้น
เพราะว่าทิชชู่เปียกไม่ได้เอามาค่ะ
อืม
หากินเข้ากับตัวเอง
ลำบากก็ดิ
เมื่อบิดามารดา ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว เราต้องทำทักษิณาทานให้แก่ท่าน ว่า เมื่อเราทำบุญเราก็จะอุทิศไปให้แก่บิดามารดาในการตอบแทน อะไรอยู่ หมดแล้ว ท่านก็ตกท้าย
แล้วเอาทิชชู่แห้งมาหน่อยได้ไหม
ก็ขอฝากให้
แม่
อ่ะ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนกราบสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
ให้เราปฏิบัติตาม
ๆ โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่มาสวัสดีใหม่แบบนี้ไม่เอา ไม่เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
ต่อท่านผู้เลี้ยงเรา
ผู้ใหญ่ใจดีครับ ใบบุญขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ
ไม่หายใจดีครับผม ไม่ก่อนเลยครับ
ความดีต่อ บิดามารดา ซึ่งเลี้ยงเรามาตั้งแต่
เออ
จนเราเติบโตขึ้นมาได้ในโลก
ผู้ใหญ่ใจดีคะ เดี๋ยวแม่นิดให้น้องลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ก็ นั้นก็
พาน้องไปล้างตัวก่อนเดี๋ยว
จะพอสอน
ไม่แน่ใจว่า
ทำงานทำการ
ขี้
มันมีก๊อกน้ำไหม
อ่า ขี้โคลนอยู่ในเสื้อผ้านี้มันจะมีอะไรบ้างหรือเปล่า <chuckles> พอดีน้ำมันค่อนข้างที่จะอันนี้นิดนึงนะคะ น้องใบบุญมา มาทิ้งกระดาษหอยแครง
เรามาสวด
ทิ้งกระดาษ
เรามาสวด
อืม ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ทุกท่านพาน้องไปล้างตัวก่อนนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ